นี่แหละครับสำหรับคู่รักที่ยังคงถูกจับตามองถึงความสัมพันธ์นะครับจากประเด็นร้อนที่หลายคนสงสัยนะครับว่าระหว่างแรปเปอร์หนุ่มโต้ง ทูพีและหวานใจคนสวยปราง กัญญ์ณรัณนะครับกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกลเนี่ยก็ยังคงรักกันดีอยู่หรือเปล่านะครับทำไมถึงได้กด unfollow กันไปก่อนที่จะกดติดตามกันอีกครั้งในอีกไม่กี่นาทีต่อมาตอนนั้นมือลั่นเฉยๆหรือเปล่าหรือว่าทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกันแน่ซึ่งล่าสุดนะครับหนุ่มโต้งเนี่ยก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งนะครับคือการแชร์ข้อความทำนองที่มีความหมายแอบเศร้าผ่านทาง Instagram ส่วนตัวที่แปลได้ว่าการอยู่คนเดียวดีกว่าอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าการเสียสละของคุณฮะมือไวยังแคปทันนะครับถึงแม้ว่าจะมีการโพสต์ไม่นานแล้วก็เจ้าตัวลบโพสต์ IG Story ดังกล่าวออกไปแล้วนะครับโดยเรื่องนี้จะเป็นเพียงชื่อเป็นการชื่นชอบข้อความเฉยๆหรือเปล่านะหรือกำลังจะบอกใบ้ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไหม เราคงต้องรอฟังคำตอบของทั้งหนุ่มโต้งและก็สาวปรางกันต่อไปนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่เพิ่งประกาศ เลิกวิวาห์รอเลิกวิวาห์กันอยู่ในปีหน้านะครับหลังจากมีการคุกเข่าขอแต่งงานกันไปท่ามกลางอากาศหนาวของเมืองนิวยอร์กนะครับประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ